สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า tarott ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพุธที่ 11 ธันวาคม พศ 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัว ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่2เหรียญนะคะ2เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความวิตกกังวลนะคะ สับสนลังเลนะคะ เครียดนะคะ หรืออาจจะเครียดกับในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ การเงินช่วงนี้ชาววันอาทิตย์นะ เรียกว่าได้มาหมุนไปหมดไปจ่ายไปนะคะ และไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการประคับประคองเหตุการณ์สถานการณ์ การงานนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ชาววันอาทิตย์เกิดความสับสน เกิดความวิตกกังวลนะคะ เรียกว่าบางคนนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่ามรสุมชีวิตนะคะ มรสุมทางสังคมทางสื่อเข้ามาก็ได้ด้วยค่ะ The Emperor นะคะนะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีมีความรับผิดชอบกับหน้าที่กับงานที่คุณทำนะคะ เรียกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณค่อนข้างจะทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่นะคะ ในงานที่คุณทำนั่นเองนะคะ ใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ การงานช่วงนี้นะหมอฟ้ามองว่าคุณมั่นคงนะ แต่คุณอาจจะวิตกกังวลนะคะ เรียกว่าเกี่ยวข้องกับพวกระบบงานนะคะ ในองค์กรสิ่งต่างๆนะคะ กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ กลัววิกฤต กลัวเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะคะ แต่ข้างนอกเนี่ยนะคะ คุณพยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ ไม่ให้ใครรู้นะคะ ว่าคุณกำลังวิตกกังวลอยู่นั่นเองค่ะ และไพ่ใบนี้นะบ่งบอกว่าชาววันอาทิตย์มักจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ทำอะไรนะคะ ค่อนข้างจะรอบคอบ ค่อนข้างจะระมัดระวังนะคะ เรียกว่าระมัดระวังตัวเอง ระมัดระวังสังคม ระมัดระวังสิ่งรอบข้างนั่นเองนะคะ เรียกว่าไม่กล้าที่จะขยับทำอะไรนะ บางคนคิดวางแผนจัดการนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ แต่อาจจะกำลังรอนะคะ รอเหตุการณ์สงบนะคะนะ รอคลื่นลมสิ่งต่างๆเนี่ยมันสงบลงนะคะ เด็กถือถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรียกว่ามีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้าง แต่พอปัญหาของตัวเองเนี่ยชาววันอาทิตย์มักจะมีความวิตกกังวลความเครียดนะคะ และเด็กถือถ้วยอาจจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากลูกน้องก็ได้นะ บริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะอยู่ในช่วงของการทบทวนหนังสือหนังหาตำรับตำราวิชาความรู้ที่ตัวเองเรียนมาก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังจัดการบริหารในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี แต่อาจจะมีบ้างวิตกกังวลหรือการเงินชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราอุปกรณ์นะคะ ในการทำงานนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าถามว่าใครที่จะติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารดูในเรื่องของเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะโชคลาภมีไหมพอได้ค่าขนมนะคะความรักนะคะช่วงนี้นะก็เรียกว่าบางคู่อาจจะรู้สึกว่ารักมันเหงารักมันเศร้านะคะอาจจะด้วยตัวชาววันอาทิตย์คุณอาจจะดูเครียดๆนะมันก็เลยทำให้รักเนี่ยดูเหงาๆไปนะคะแต่โดยภาพรวมเรียกว่าได้คู่รักที่ดีนะคอยเกื้อหนุนคอยค้ำคูณคอยให้กำลังใจคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคุณอาจจะโสดแบบมีคนคุยนั่นแหละนะคะแต่ก็สถานะไม่ชัดเจนสุขภาพช่วงนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะก็ได้ด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์ค่ะเร็วๆนี้เธอจะได้พบข้อความสำคัญจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข4และเลข1ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์ถ้าทุกข์ถ้าเครียดถ้าไม่สบายใจแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์รักษาศีลนะคะหรือถ้าจะขอพรนะคะขอพรในสายนะคะในศาสตร์พราหมณ์ถ้าทางสายพราหมณ์ฮินดูขอพรกับองค์พระศิวะนะคะถ้าในศาสตร์พระมหากษัตริย์ก็ได้หมดนะคะ มาดูชาววันจันทร์ค่ะชาววันจันทร์สามเหรียญนะคะการเงินพูดคุยเจรจาข้อตกลงนะคะหรือการงานเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการประชุมงานอบรมการจัดสรรการแบ่งงานนะคะพูดคุยในเรื่องของงานนะคะรวมถึงไพ่สามเหรียญเนี่ยบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเงินค่าคอมมิชชั่นเงินปันผลเงินจากสหกรณ์เงินจากการลงทุนหรือเงินจากการเป็นนายหน้าเข้ามาด้วยนะคะ Temperance นะคะช่วงนี้ดูเหมือนชาววันจันทร์ make money เก่งนะคะเรียกว่า Temperance เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ Temperance เป็นไพ่ที่ดีนะเปลี่ยนไปเพื่อทิศทางที่ดีนะคะเปลี่ยนไปเพื่อแนวทางที่ดีหรือถ้าการค้าขายเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์นะคะแล้วก็ไพ่บ่งบอกในเรื่องของเกี่ยวข้องกับงานพูดนะติดต่อสื่อสารเจรจานะคะเรียกว่าคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะสามารถที่จะเคลียร์นะคะหรือว่าจัดการปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ3ถ้วยนะคะจะได้รับการผลักดันการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้างานเรียกว่ามีทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดันด้วยนะคะการค้าการขายวันนี้ออเดอร์เยอะเลยทีเดียวนะคะลูกค้าวนวนเวียนเวียนเข้ามาตลอดนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานก็ได้นะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะถ้าโยกย้ายก็ส่งผลดีให้นะไม่ได้เสียนะคะเพราะว่าโยกย้ายเพื่อที่จะปรับตำแหน่งโยกย้ายแผนกนะคะนะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะการเงินนะคะเรียกว่าช่วงนี้ภาษีสังคมเยอะเพื่อนฝูงเยอะเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานวันเกิดนะคะยังไงก็ดูในเรื่องของการเงินให้ดีนะเพราะ Temperance เนี่ยได้มาหมุนไปหมดไปนะคะเรียกว่าหาเงินเก่ง3เหรียญนะคะแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะถ้ามีตัวเลขอย่าลืมสลับไปสลับมาให้ดีด้วยนะหรือตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์จากเอกสารนะคะส่วนความรักนะคะช่วงนี้แฮปปี้มีความสุขนะคะพูดคุยกันนะคะอาจจะมีการนัดนะคะนะว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะจะไปพักผ่อนที่ไหนดีมีโปรแกรมในการเที่ยวเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจแต่ถ้าอยู่แต่ที่ทำงานอยู่แต่ที่บ้านไม่เจอคนถูกใจนะคุณต้องออกไปเจอผู้คนนะคะออกไปเจอสังคมด้วยนะคะเรียกว่า คุณจะพบกับคนคนนี้ได้นะคะจากเพื่อนนะคะจากกลุ่มเพื่อนนั่นเองนะคะสุขภาพเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์จำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข4มีเลข1และเลข3ค่ะ วันนี้ชาววันจันทร์นะคะ ถ้าจะทำบุญนะคะแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มนะคะน้ำดื่มอาหารของกินได้นะคะ มาดูชาววันอังคารค่ะชาววันอังคาร8เหรียญนะคะวันนี้นะคะง่วนอยู่กับการทำงานนะคะการหาเงินนะคะหน้าที่ของตัวเองนะคะ8เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ขยันอดทนหนักเอาเบาสู้นะคะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะฝึกฝนพัฒนานะคะการเงินของคุณส่วนใหญ่จะได้มาจากฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะขยันมากได้เงินมากขยันน้อยได้เงินน้อยนะคะในวันนี้ The Lover นะคะนะโอกาสสิ่งดีๆนะคะไพ่ The Lover เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าธุรกิจกิจการงานที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะการได้รับการยอมรับนะคะจากหมู่คนหมู่มากนะคะหรือว่าการได้รับการผลักดันนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะเรียกว่าวันนี้ The Lover ขึ้นมานี้ท้องฟ้าสดใสเลยทีเดียวนะคะทุกอย่างดูเหมือนเป็นใจให้กับชาววันอังคารนะคะเรื่องราวที่เครียดเรื่องราวที่ทุกข์นะคะปัญหาใดๆก็ตามแต่นะคะเรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงของการรอคอยการแก้ไขนะคะแล้วก็ดูเหมือนทุกๆอย่างนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะอะไรที่เรียกว่ามันหนักหนาสาหัสเข้ามาก็ต้องใช้ความอดทนนะคะนะเรียกว่าต้องใช้เขาเรียกว่าพูดให้น้อยทำงานให้มากนะคะพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะคะนะเรียกว่าแสดงฝีมือให้กับคนรอบข้างได้ยอมรับนะคะในความเป็นตัวตนของคุณนั่นเองนะคะความสำเร็จของคุณนี่เรียกว่าต้องฝ่าฟันเหมือนกันนะต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจแบบเต็มที่เต็มกำลังเลยทีเดียวนะคะวันนี้ใครที่ตั้งยอดเป้ายอดออเดอร์เอาไว้นะคะคุณอาจจะต้องลงไปใกล้ชิดกับลูก กับลูกค้านะคะนะเข้าไปใกล้ชิดกับลูกค้าหรือถ้าในเรื่องของประชุมนะคะเรียกว่าการค้าการขายอะไรก็ตามแต่เนาะธุรกิจอาจจะต้องเรียกลูกน้องประชุมอบรมนะคะให้ความรู้นะคะสิ่งต่างๆนะคะให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะหาเงินเก่งนะคะการเงินส่วนหนึ่งได้มาจากตัวเองนะคะจะได้มาจากความสามารถของตัวเองนะคะอีกส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากโชคลาภหรือได้มาจากคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือนั่นเองนะคะแต่อาจจะกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินนะภาระที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะแต่ไม่เกินความสามารถของคุณคุณเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้คุณจัดการภาระได้นะคะหรือถ้าในเรื่องของความรักนะช่วงนี้นะคะบางคู่ก็อาจจะเหนื่อยกับความรักนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะมีปัญหาเก่าๆนะคะที่ยังค้างคาใจกันอยู่วันนี้พยายามปรับความเข้าใจกันนะพูดคุยกันนะคะอย่าปล่อยให้ความไม่เข้าใจเนี่ยมันเกิดช่องว่างนะคะไม่อย่างนั้นปัญหาเล็กๆจะบานปลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ค่ะหรือถ้าเป็นคนโสดนะหมอฟ้ามองว่ามีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะเป็นคนใกล้ไม่ใช่คนไกลนะคะอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยนะคะแต่คุณไม่เคยได้ให้ความสำคัญกับเขาก็ได้นะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้ชาววันอังคารจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังเกิดจากการนั่งนานยืนนานทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานนั่นเองนะคะบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับ เรียกว่าระบบปอดทางเดินหายใจด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะหายใจง่ายเหนื่อยง่ายด้วยสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะแฮงแมนเนี่ยต้องดูแลสุขภาพคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารค่ะหมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้วเวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข6มีเลข1และเลข3นะคะหรือตัวเลขจากคนป่วยนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตัวเลขจากคนป่วยนะหรือวันนี้นะคะ ชาววันอังคารนะคะเรียกว่าคุณอาจจะได้รับข่าวการเจ็บการป่วยของใครบางคนก็ได้นะคะ ถ้าชาววันอังคารจะทำบุญวันนี้แนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรคนะคะหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับพวกเตียงผู้ป่วยนะคะรถวีลแชร์นะคะขาเทียมนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารค่ะ มาดูชาววันพุธหนึ่งไม้เท้าการงานจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะมีงานใหม่ธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะจากที่ผ่านมาค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้ด้วยนะความกระตือรือร้นนะคะความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่นะคะงานใหม่ๆนะคะราชินีเหรียญนะคะผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะหรือราชินีเหรียญเนี่ยบางคนนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีโชคเข้ามานะคะหรืออยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาลงทุนมาทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะหรืออาจจะนำมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินจัดการก็ได้ด้วยนะคะ สี่ดาบนะคะ แต่ช่วงนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆนะคะ ดูเหมือนทุกอย่างอยู่ในช่วงของการรอคอยจังหวะเวลาโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์สิ่งต่างๆ หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยชาววันพุธคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะคะ เรียกว่าวันนี้ชาววันพุธสี่ดาบเนี่ยบางคนอยากจะหยุดพักนะคะ อยากจะพักผ่อน อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ อยากจะทำงานหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเฉพาะของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยอยากจะยุ่ง ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครเลยทีเดียวนะคะทำให้คนรอบข้างเนี่ยอาจจะมองเข้ามารู้สึกว่าเอ๊ะชาววันพุธคุณดูเงียบๆคุณดูเหงาๆไปนะ คุณมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่านะคะการงานมั่นคงดีนะคะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่ายังจัดการบริหารในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี หรือวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากชาววันพุธก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าน้อยๆกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ หาเวลาให้กับคนรักของคุณบ้างนะคะ เขาอาจจะกำลังน้อยใจคุณอยู่ก็ได้นะคะ หรือใครที่งอนกันทะเลาะกันนะคะ งอกันบ้าง อย่างงอนกันนานเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาบ้างนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพชาววันพุธสี่ดาบนะสี่ดาบเนี่ยบางคนนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการไปนวด การไปทำสปานะคะ ก็ได้ด้วยนะ อาจจะทำให้เครียดน้อยลงนะคะ เพราะว่าบางคนเกิดจากความเครียดช่วงบ่าช่วงไหล่ตึงๆปวดๆเมื่อยๆนะคะ หรือสี่ดาบเนี่ยบางคนอยู่ในช่วงของการหยุดพักนอนพักนะคะ รักษาตัวนะคะ การฟื้นฟูสุขภาพก็ได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่านะคะ อาจจะมีข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ อย่าผลักไสความทุกข์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะมันกำลังทำให้เธอเติบโตทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1และเลข4หรือตัวเลขจากคนตายนะคะ ผู้หญิงจะให้โชคนะคะ วันนี้ชาววันพุธนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าถ้าจะทำบุญนะคะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำนะคะนะให้กับตนเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายด้วยนะคะ มาดูชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสคิงไม้เท้าการงานมั่นคงโดดเด่นเลยทีเดียวนะ บางคนอาจจะกำลังรอคอยงานนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังเตรียมตัวนะคะ ในเรื่องของงานจัดการวางแผนนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าคิงไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมรอบคอบนะคะ เดวิลนะคะ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างช่วงนี้บางคนอาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเดวิลกับไพ่คิงไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับการงานหน้าที่ความรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำหรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆนะคะ งานกลางคืนนะคะ คนกลางคืนก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าไพ่ใบนี้นะคะมักจะทำอะไรก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ 7เหรียญนะคะบางคนนี่ช่วงนี้นะคะอาจจะกำลังคิดนะคะในเรื่องของการอยากจะลงทุนนะคะศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนนะคะศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการเงินสิ่งต่างๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆรอบคอบระมัดระวังวางแผนจัดการเตรียมพร้อมนะคะข้อผิดพลาดมันก็จะเกิดขึ้นได้น้อยนั่นเองนะคะเรียกว่าช่วงนี้ชาววันพฤหัสนะคะจะทำอะไรรอบคอบมากขึ้นนะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความสุขุมมากขึ้นนะคะคิดนะคะนะคิดทุกอย่างจัดการทุกอย่างได้ดีเลยทีเดียวค่ะการเงินเนี่ยนะคะจะมีโชคเข้ามานะคะเรียกว่าเดวิลกับไพ่เงินนะคะมีโชคเข้ามาด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคหรือบางคนนะคะเรียกว่าขายหวยออนไลน์ได้นะขายลอตเตอรี่ก็ได้นะคะเพราะเดวิลเนี่ยเนาะลอตเตอรี่หรือหวยออนไลน์นะคะก็เกี่ยวข้องกับเทาๆเหมือนกันนะคะแต่ก็อย่าไปทำอะไรที่มันใกล้เคียงนะคะกับสิ่งที่มันผิดกฎหมายก็แล้วกันนะแล้วพวกไพ่7เหรียญเห็นไหมการเงินส่วนใหญ่นะคะเรียกว่าจะได้มาจากความรู้นะคะนะจากการงานจากหน้าที่นะคะยิ่งเสียเหงื่อมากยิ่งได้เงินมากนะคะยิ่งขยันมากได้เงินมากนะคะหรืออะไรที่คุณทำแล้วเนี่ยนะคะช่วงนี้กำลังผลิดอกออกผลกำลังรอการเก็บเกี่ยวของคุณนั่นเองนะคะเรียกว่าบางคนนี่อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำไร่ทำสวนก็ได้นะคะกำลังรอคอยผลผลิตกำลังรอคอยรายได้นะคะในช่วงนี้เรียกว่าการเงินนะคะวางแผนเป็นอย่างดีนะคะหมอฟ้ามองว่าการเงินคุณยังจัดการได้นะคะยังมีเงินเข้ามานะคะมีเงินจ่ายออกไปนะคะแต่ว่าเดวิลเนี่ยใจใหญ่หน้าใหญ่สายเปย์เหมือนกันนะคะเวลาหมดออกไปนี่ก้อนใหญ่ๆเข้ามาก็ก้อนใหญ่ไม่แพ้กันค่ะส่วนความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า ไปไหนนี่ดูเหมือนจะเกาะติดกันนะคะเป็นปาท่องโก๋เลยทีเดียวนะคะเรียกว่าห่างกันไม่ได้นะคะช่วงนี้เรียกว่าแฟนคุณอาจจะเป็นคนขี้หึงหรือเปล่านะคะหรือตัวคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคะคนรักอาจจะดูงอแงนะคะหรือว่างี่เง่าไปบ้างนะคะมันเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะอย่าเพิ่งไปรำคาญเขานะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักนะในวันนี้คุณสนใจในเรื่องของงานสิ่งที่คุณทำนะคะแต่มีคนที่เขาแอบจ้องคุณอยู่นะคะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะเรียกว่าเขากำลังจ้องกำลังเพ่งเล็งคุณเลยนะหรือบางคนเนี่ยถ้าไปเที่ยวในสถานที่อโคจรมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะแต่อาจจะไม่ใช่รักที่จีรังยั่งยืนอันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะหรือบางคน7เหรียญกับเดวิลเนี่ยซื้อกินได้นะคะเรียกว่าอาจจะไปในสถานที่ที่เขาเรียกว่ามีสถานที่ซื้อได้เนาะส่วนสุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะกินทานอาหารระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียกันด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสค่ะพาเด็กน้อยในตัวเธอไปเล่นบ้างสินะคะบางคนอาจจะดูเครียดกับงานจนเกินไปหรือเปล่านะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข5และเลข7ค่ะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์4ถ้วยนะคะไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงกับใครเลยช่วงนี้ฉันอยากจะอยู่กับตัวเองนะคะไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายเลยนะคะ4ถ้วยเนี่ยไพ่ใบนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะจุกเสียดแน่นท้องท้องเอิดท้องอืดท้องเฟ้อนะคะกรดไหลย้อนโรคกระเพาะนะคะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายก็ได้ด้วยนะราชินีถ้วยนะคะเรียกว่าช่วงนี้ใจจดใจจ่อรอลุ้นรอคอยเรื่องราวสิ่งต่างๆจะทำอะไรเนี่ยชาววันศุกร์ช่วงนี้นะคะหรือวันนี้มันค่อนข้างจะมีขีดจำกัดนะคะเรียกว่าอาจจะยังทำไม่เต็มที่นะคะนะ เรียกว่าต้องรอนิดนึงนะคะสามไม้เท้านะคะนะเป็นไพ่ของการรอคอยทั้งนั้นเลยนะคะรอคอยสิ่งต่างๆนะคะรอคอยข่าวดีรอคอยในเรื่องของงานหรือบางคนรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะเรียกว่าการรอคอยในวันนี้มันดูเหมือนกับ ยาวนานเหลือเกินนะคะบางคนรู้สึกทรมานเหลือเกินนะคะจนไม่มีกระจิตกระใจนะคะอยากจะทำอะไรเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะกำลังรอคอยการเปลี่ยนนะคะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายก็ได้ในระหว่างการรอช่วงนี้นะคะอย่าลืมที่จะหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจังหวะโอกาสหรือสิ่งที่เรารอจะเข้ามาตอนไหนนะคะเพราะฉะนั้นการรอคอยนะคะอย่าให้มันสูญเปล่าให้มีในเรื่องของการไขว่คว้าหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองด้วยนะคะงานที่ทำอยู่ยังมั่นคงดีนะเรียกว่ายังทำอยู่ที่เดิมนะแต่บางคนอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายอยากจะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอาจจะคิดวางแผนนะคะในช่วงของปีหน้านะคะในเรื่องของงานเอาไว้บ้างแล้วนั่นเองนะคะหรือถ้าจะลงทุนจะทำอะไรอันนี้ก็ต้องหาความรู้ให้กับตัวเองให้มากๆนะคะส่วนการเงินนะคะการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเงินมันตึงมือเงินมันไม่ค่อยพอใช้นะคะอาจจะกำลังคิดวางแผนจัดระบบระเบียบในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยเงินอยู่ก็ได้นะคะแต่วันนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะคะความรักนะคะช่วงนี้รักมันดูเหงาๆนะคะเพราะอะไรเพราะเกิดจากตัวคุณเองนะคุณอาจจะหงุดหงิดนั่นเองนะคะ แต่อยากจะบอกว่าชาววันศุกร์ถ้ามีคู่คุณได้คู่ของคนรักที่ดีนะเขากำลังเฝ้ารอคุณอยู่นะคะนะเขาพร้อมที่จะให้กำลังใจนะคะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำดีๆจากคุณนะคะพร้อมที่จะช่วยเหลือในบางส่วนที่เขาอาจจะพอจะช่วยคุณได้นะคะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพูดไปเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเราได้นะคะแต่ยังดีกว่าที่จะให้คนรักของคุณเขาเข้าใจในตัวคุณผิดนะเพราะฉะนั้นต้องพยายามเรียกว่า พูดคุยหรือว่าทำให้คนรักคุณเนี่ยนะคะเขามั่นใจเชื่อใจในตัวคุณนะคะอย่าทำเฉยเมยนะคะหมางเมินจนเกินไปส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าวันนี้คุณยังครองความโสดอยู่นะคะเรียกว่าไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครเลยทีเดียวค่ะ สุขภาพนะคะเหมือนที่บอกนะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์บ้างค่ะมั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะดูเหมือนชาววันศุกร์อาจจะกำลังขาดความมั่นใจอยู่นะคะเลขหน้าไพ่มีเลข4มีเลข1และเลข3ค่ะ มาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่เดทเลยนะคะ เคร่งเครียดอึดอัดทุกข์เหลือเกินนะคะไพ่เดทเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าการจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ชาววันเสาร์วันนี้คุณไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ กับสิ่งรอบข้างหรือกับผู้คนหรือกับใครใดๆเลยนะ เรียกว่าคุณอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ เรียกว่าคุณอยู่กับการที่เตรียมพร้อมในการที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเองนะคะและพวกไพ่เดทเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูลึกลับซับซ้อนนะคะ Judgment นะคะนะทำสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะคะ Judgment บ่งบอกในเรื่องของการหลุดพ้นเรื่องราวปาฏิหาริย์สิ่งต่างๆนะคะ หรือคุณอาจจะเจอกับใครบางคนก็ได้นะ ที่เข้ามาเป็นแรงบันดาลใจเข้ามาเป็นแรงผลักดันทำให้คุณมีกำลังในการลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมา เรียกว่าต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆ อีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนนั่นเองนะคะ หนึ่งดาบนะคะ ให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองทำนะคะ ตัวเองตัดสินใจ ชาววันเสาร์ความสำเร็จของคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่ากว่าจะได้มาก็แทบขาดใจเหมือนกันนะ ต้องลุยต้องอดทนต้องบากบั่นนะคะ ต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะ ขอให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ วางเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เดินไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องสนใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ความสำเร็จของคุณอยู่ไม่ไกลนะคะ บางคนวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะ เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะคะ หรือนะคะถ้าในเรื่องของการเงินชาววันเสาร์ค่อนข้างจะตึงนะ การเงินนี้ค่อนข้างจะตึงนะคะ บางคนนี่เรียกว่ากว่าจะได้เงินมานะคะ ลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภอะ Judgment น่ะมันขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ เรียกว่าส่วนใหญ่โชคลาภของชาววันเสาร์จะมาจากการทำงานนะคะ จะมาจากตัวเองนะคะ จะมาจากสติปัญญาและความสามารถของคุณทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็ไม่อยากจะให้ไปคาดหวังในเรื่องของคำว่าโชคลาภจนเกินไปนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ ชาววันเสาร์นะคะ อย่าดูนิ่ง อย่าเก็บตัวจนเกินไปนะคะ เรียกว่าให้เวลากับคนรักคุณบ้างนะคะนะ พูดคุยกันบ้างนะคะนะ เรียกว่า หากิจกรรมนะคะทำนะคะในครอบครัวบ้างนะคะ มันจะเป็นการที่ทำให้ครอบครัวนะคะ หรือความรักเนี่ยนะคะกลับมานะคะ มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ ที่คุณห่างหายกันไปนานมีโอกาสที่จะได้วนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ชาววันเสาร์บางครั้งก็รักใครยากนะ เรียกว่าวันนี้ถ้าโสดก็ไม่ได้เหงานะคะ โสดคุณก็มีความสุขนะคะ กับสิ่งที่คุณทำนั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยชาววันเสาร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะนะ กระดูกนะคะ อันนี้ไปดูเรื่องของกระดูกเนื้อกระดูกเข่าข้อนะคะ อาจจะเกิดการปวดนะคะ บางคน เขาเรียกว่ากระดูกเสื่อมกระดูกพรุนเป็นโรครุมาตอยด์อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าโรคจากพันธุกรรมก็ได้นะคะ บางคนสืบทอดจากพันธุกรรม หรือบางคนโรคอะไรที่คุณเคยเป็นมาแล้วอ่ะมันอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยหรือนะคะไพ่เดทเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับโรคผิวหนังได้นะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์ค่ะ ทุกๆวันใหม่คือโอกาสของเธอที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3มีเลข2มีเลข0ที่จะให้โชคค่ะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์วันนี้ถ้าจะทำบุญนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพนะคะนะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตาย หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ